ผมร้านกระเป๋าหนัง KC ครับ วันนี้ครับผมมีกระเป๋าที่ลุงเพิ่งตัดเสร็จ ผมจะเอามาแชร์ให้ทุกคนดูครับ นี่ครับทุกคน ใบนี้เป็นกระเป๋าคาดอกทรงกีตาร์สะพาย cross body ครับ เมื่อนานมาแล้วครับ ทรงของกระเป๋าใบนี้ครับ ได้ดัดแปลงมาจากกระเป๋าคาดอกอีกทีหนึ่งสั่งตัดน้อยมาก ตั้งแต่ต้นปีฮะปี 65 มาจนถึงตอนนี้ฮะ ใบนี้เป็นใบที่ 5 ผมมีโพยอยู่ตรงนี้ผมให้ดู ในเดือน1ฮะเดือนมกราวันที่ 18 คุณละพีพงษ์สั่ง วันที่ 27 เดือน 4 เดือน 4 คุณยอดอนันต์สั่ง คุณประวิทย์เดือน 5 คุณอรัญญาเดือน 8 ใบนี้ครับ คุณบรรจงเดือน 9 วันที่ 9 ด้วยวันนี้วันที่ 9 ใบนี้จะเป็นใบที่ 5 ครับ อันนี้ สีสวยกำลังดีครับนี่ดูสายสะพายครับทุกคน ซิปด้านหลังเป็นซิปสำหรับคนถนัดขวา เนี่ยสามารถล้วงได้จากมือขวา ผมสามารถใส่โทรศัพท์จากด้านหลังได้เลย อย่างนี้ นี้เลย รูดซิปปิด นี่ครับกว้างประมาณขนาดนี้ครับ ใช้หนังออยด้านสีน้ำตาล เดินด้ายสีเบจด้านหน้าตรงนี้เป็นแบบผ่าครึ่งก็ได้ หรือเป็นหนังเต็มแผ่นก็ได้ ถ้าผ่าครึ่งมันจะดูสวยมีอะไรเนาะส่วนเรื่องความทนความแข็งแรงของการผ่าครึ่งกับหนังเต็มแผ่นไม่ต่างกันครับสำหรับการผ่าครึ่งตรงนี้แค่ทำให้ดูสวยฮะดูให้กระเป๋ามีอะไร อะไรเป็นกิ๊บล็อกก้ามปูสีทองเหลืองปัดดำหมุดย้ำสีทองเหลืองปัดดำตัวเลื่อนสายสีทองเหลืองปัดดำตัวล็อกหนีบกับหูรับสายสีทองเหลืองปัดดำหูรับสายตัวจุกด้านบนสำหรับสาย 3.2 เซนสำหรับคนตัวใหญ่นะฮะสายสามารถเพิ่มได้อีก1ไซส์เป็น 3.8 หูรับสายตรงนี้ก็จะใหญ่เพิ่มขึ้นอีก1ไซส์ด้วยครับเป็นซิป YKK เบอร์ 5 สีทองเหลืองปัดดำปีกซิปตรงนี้สีน้ำตาลใต้กิ๊บล็อกตรงนี้จะมีโลโก้แบรนด์ของลุงครับเนี่ย เขียนว่า Hopget นะระหว่างช่องซิปกระเป๋าด้านหน้ากับช่องซิปกระเป๋าด้านหลังแนวกลางเนี่ยจะเป็นช่องสอดผมจะให้ดูมันจะเป็นช่องสอดแบบนี้ผมจะสอดมือเข้าไปนะ เห็นไหมครับทุกคนมันเป็นช่องสอดไอ้กระเป๋าทรงกีตาร์เนี่ยเราพัฒนามาจากกระเป๋าใส่ซองปืนนะตรงเนี้ยเขาจะใส่ปืน มันจะเป็นช่องซองใส่ซองปืนเป็นกระเป๋าเน้นสวยงามทุกคนใส่ของนิดหน่อยกระเป๋าตังค์คีย์การ์ดบัตรประชาชนเน้นสวยงามคือถ้าใส่เยอะเสียทรงครับเพราะว่ามันจะตุงออกมามันดูไม่สวยหากคุณผู้ดูที่ดูอยู่ตอนนี้และสนใจอยากสั่งตัดกระเป๋าหนังแบบนี้สามารถทักผมติดตามผมดูคอนเทนต์ของผมได้ทุกช่องทาง Facebook YouTube IG TikTok ผมจะสะพายให้ดูเดี๋ยวนี้ครับ ของทุกอย่างอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วกระเป๋าตังค์โทรศัพท์กุญแจไม่ต้องลงกระเป๋าอีกต่อไป สวยไหมครับ เท่อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ โอเควันนี้ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าร้านกระเป๋าหนังKCไปแล้วครับสวัสดีครับ